ครับพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าครับผม นะครับอ่ะ หลังจากที่เมื่อคืนนี่พักกัน ไล่สดกับอ่าศิลปิน นะครับ ศิลปินหมอลำซิ่งนะครับเพิ่นมาเล่นน้ำเมื่อคืนนี่ก็เลยไล่สดสู่พี่น้องเบิ่งทั้งเพจนะครับ อ่า ผู้ใดเข้าไปเบิ่งแน่นอเมื่อคืนนี่นอนะครับมื้อนี้ตื่นขึ้นมาก็เลยอ่ะเดี๋ยวเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งจักคลิปก่อน นะครับเวทีหรูพี่น้องครับ เวทีหรูบัวโลดเมื่อคืนนะครับนะครับผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดก็สิเห็นอยู่เมื่อคืนนะครับ มีทีมงานหมอลำซิ่งนะครับนี่แหละอยู่ตำบลเขมราฐนี่แหละเพิ่นมาเล่นน้ำเมื่อคืนนี่นะครับพี่น้องก็เลย ไลฟ์สดทางเพจสู่พี่น้องเบิ่งนะครับเพราะว่าสิโปรโมท อี พี สอง นะครับพี่น้อง อี พี สอง วันที่ ยี่สิบสอง ตรงกับวันเสาร์ สิฮอดนี้นะครับขออนุญาตเฮ็ด อี พี สองแก้มือ นะครับพี่น้องเพราะว่า อี พี แรกมัน บ่ประทับใจปานใดนะครับ ตามที่พี่น้องเบิ่งนั่นแหละนะครับลางคนมันก็คอมเมนต์มาว่าอยู่ดอกก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องก็เก็บไว้ นะครับไว้พัฒนาเก็บไว้ปรับปรุง นะครับเพราะว่า อี พี แรกมันก็ติดๆขัดๆนะครับก็เลยว่าสิขอแก้มือ อี พี สองนะพี่น้องเด้อจะไหนกับฝากพี่น้องครับฝากพี่น้องติดตามฝากพี่น้อง เบิ่งแย่งคือเก่าคือเดิมนะครับอย่าถิ่มอย่าป๋ากันนะครับพี่น้องเพราะว่าเฮาก็สิพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับฝาก อี พี สองสิฮอดนี่วันเสาร์นะพี่น้องเด้อนะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบสองที่จะถึงนี้นะครับฝากด้วย อี พี ที่สองขออนุญาตแก้มือนะครับ นะรับรองว่า อี พี นี่สิบ่คือ อี พี บางหันดอกเพราะว่าได้ประสบการณ์แล้วพี่น้อง นะครับอ่ะเดี๋ยวป้าพี่น้องเบิ่ง เลาะเบิ่งอัน เวทีเมื่อคืนนี่มันหรูนะครับ เมื่อคืนเวทีหรูบัวโลดครับพี่น้องครับเนี่ย นะครับอยู่บ้านน้อยของฉันนี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะครับเอา ขออนุญาตบาดข้ามเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งย่ำมื้อเช้านะครับเอาเดี๋ยวกล้องหน้าก่อนพี่น้องนะครับมาตั้งที่ชัดเจนเนาะขออนุญาตใส่กล้องหน้านะครับไอ้บาดให้มากล้องหน้าพี่น้องครับนี่ หลังจากที่เมื่อคืนนี้ เรียบร้อยลงไป เวทีหรูครับพี่น้องครับสิได้เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่อยู่พี่น้อง นะครับ มื้อนี้ก็ล่มแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยบางทีล่ะพุ่นน่ะล่ม ล่มแห้งอีหลีครับมื้อนี้ มันมาแต่เมื่อคืนแล้วล่ะล่มนะครับ เมื่อวานยังร้อนๆอยู่มื้อนี้เริ่มหนาวอีกแล้วพี่น้องครับ หนาวมาอีกแล้วเด้อบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยหนาวมาอีกแล้ว นี่ครับมองเวทีหรูเมื่อคืนนี่ เดี๋ยวอาจารย์หลอยสิได้เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่มันบ่ดีอีหลีครับเปลี่ยนตัวนี้ เนี่ยครับโกนโซโวเลย มันมันบ่ตรงกับห้าวเหล็กนะครับนี่พี่ห้าวเหล็กพี่ห้าวเหล็ก มันบ่ได้กาดกลางนะครับพี่น้องก็เลยว่าสิเสริมเหล็กกาดกลางอีกนะครับนั่นแผ่นนั่นก็ไปแล้ว นะครับมีสองแผ่นพี่น้องไปเบิดสองเลย เปลี่ยนแผ่นนี่รู้แห้ง เวทีรู้เวทีรู้ นะครับใส่กองเฟี้ยงนั่นมันจะคือขั้นทรีพี่น้องนะครับ เมื่อคืนกะ มวน กุ๊บทีบ นะครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ว่าเสียงดี นะครับสำหรับศิลปินนักร้องหมอลำซิ่งแน่เมื่อคืนนี่ พี่น้องเพิ่นก็ย่องมาอยู่ว่าเสียงดี นะครับก็เลยว่าอ้าวขอบพระคุณเด้อพี่น้องเด้อเมื่อคืนนะครับก็มี อ้ายซ้ายเพิ่นโอนเงินมาสนับสนุน นะครับซอยเหลือค่าน้ำมูกน้ำมันทีมงานเพิ่นมานะครับเมื่อคืนนี่ก็มีพี่ พี่สุบินเนาะนะครับอ้ายซ้ายที่เป็นตาฮัก นะครับพี่สุบินพี่เล็กฟรีดอม นะครับแล้วก็ อ่าทีมงาน เวทีเครื่องเสียงเฮากะ ก็มีผู้หนึงอยู่เพิ่นเข้ามา อ่าซอยสนับสนุนนำเมื่อคืนนี่นะครับหนุ่มเมืองร้อยเกินนะครับเพิ่นสิมีเวทีเครื่องเสียงคือกันเมื่อคืนเพิ่นก็มาสนับสนุนนำกันโอ้หลายท่านหลายคน ไม่ว่าสิเป็นเสียบุญท่านแอ นะครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านที่บ่ได้ออกน้ำน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้เพิ่นซอยสนับสนุนเมื่อคืนนี้ นะครับขันจังไดก็ขันมี ศิลปินมาเยี่ยมมายาม นะครับก่อนสิไลฟ์สด อี พี สองเฮาก็สิไลฟ์สดสู่พี่น้องเบิ่งนะครับแต่ว่าเมื่อคืนมันอยากเดึกได้จักหน่อย นะครับแต่ว่าเป็นมื้อหน้าสิไล่แต่หัวค่ำ นะครับเพราะว่ามันอยู่กลางบ้านก็สิไล่แต่หัวค่ำแล้วก็สิ ลงบ่เกินสามทุ่มเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่การเป็น ไล่แบบมินิจังซี่นะครับคือเมื่อคืนก็เป็นมินิ นะครับมินิร้อยสี่น้อยนะครับผม นะ ว่าสิตั้งซื้อ อันนี้ไม่นะครับพี่น้องผู้ลางคนมันก็ว่า ซื้อบ่เข้าท่าปานใดเพิ่นว่าร้อยสี่เพิ่นว่าเปลี่ยนใหม่ได้บ่เพิ่นว่านะครับ เอาลองพิมพ์เข้ามาเบิ่งพี่น้องว่าเฮาสิเปลี่ยนชื่อสิเปลี่ยนเป็นแนวใด นะครับจารย์ร้อยก็คิดไว้อยู่ว่า คันแม่นชื่อ มันสิเป็นทางการมันสิเป็นอันนี้โพดบ่นะครับ จารย์ร้อย ลองคิดอยู่เด้เฮาคนเขมราฐเนาะ ก็เลยว่าสิใส่ เขมราฐ เพชรดอกบัว นะครับดอกบัวก็คือเมืองอุบลนะครับพี่น้องครับ สิคือบ่นะครับอันนี้คือเรื่องของอนาคตนะพี่น้องนะครับเว้าไว้ซื่อๆ นะครับเขมราฐเพชรดอกบัว มันสิเป็นคือหมอลำมันสิเป็นคือคณะหมอลำบ่มันสิเป็นวาไรตี้บ่ล่ะพี่น้อง นะครับมันก็เลยว่าสิได้บ่นะนะกันนี่ลองปรึกษาพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาเบิ่งซื่อๆดอก แต่ว่าบ่ทันได้ตั้งอีหลีดอกพี่น้องแค่คิดไว้ซื่อๆนะครับ เขมราฐเพชรดอกบัว หรือว่าเขมราฐเพชรอุบลจังซี่ก็ได้นะครับ ได้สองอันนะครับเขมราฐเพชรดอกบัวเขมราฐเพชรอุบลได้เบิด เพียงแต่ว่ามันสิคือบ่นะครับต้องปรึกษาพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮานำ นะครับ คำว่าร้อยสี่วาไรตี้โชว์นี่คือว่ามันก็เป็นวาไรตี้อยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยอาจารย์ลอยก็เลยว่าให้ใส่ตัวนี้ซื่อๆ นะครับส่วน เขมราฐเพชรดอกบัวหรือว่าเขมราฐเพชรอุบลนี่มันสิเป็นทางการโพดบ่ นะครับพี่น้องก็อ้าวจะได้คอมเมนต์เข้ามานะครับมื้อนี้ก็สิได้ คำคำพุ่นล่ะพี่น้องแดดลมลมตกกระจังสี เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนนะครับแตกเบิดแต่เสียดายเงินให้ ซื้อมาแผ่นละหกร้อยห้าสิบ นะครับสี่แผ่นผลพี่น้อง เสียเงินถิ่มซื้อแล้วนะครับสิได้เสริมขึ้นมาใหม่ละครับ ใครไม่ลื้อก็ลื้อเบิดซีเลยพี่น้อง นะครับลื้อเบิดซีเลยเอาเปลี่ยนไม้อัดที่มันแข็งแรงกว่านี้เพิ่นว่า เพราะว่าเปลี่ยนไม้อัดตัวนี้มันเป็นไม้เส้นซื่อๆบ่มันเป็นไม้บ่มีเส้น นะครับเป็นคือจังขี่เลื่อยเขาอัดซื่อๆนี่ครับพี่น้องก็เลยว่าโอ้ย สิได้เปลี่ยนใหม่เบิดแล้วครับ เอาจะได้จังว่ากันนะครับเมื่อแรงค่ำๆพุ่นละแต่มื้อนี้ก็ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่เฮือนนี่ล่ะ นะครับบ้านน้อยจานร้อยนี่ล่ะไล่สด เมื่อคืนนี่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดี นะครับทีมงานหมอลำซิ่งครับอาจารย์มืออิเล็กโทรนเฮาก็โอ้ม่วนกรุบทิพ นะครับถือว่าโอเค เป็นจังไดเนาะเมื่อวานผู้ใดถือเลขถือเบอร์แน่นอน นะครับ ถามข่าวฮอดพี่ฮอดน้องนํนะครับ ถือเลขถือเบอร์แน่บ่ นะครับหมานแน่บ่น้อ นะครับจานร้อยก็ยากทั้งนี้บ่ได้ซื้อฮอดเลขฮอดเบอร์ดอกพี่น้องเอ้ย นะครับ นี่ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งหม่องนี้ก่อน เพิ่นว่าสิขายขายที นะครับแต่ว่าราคามันคือสูงแท้มันสิมีเงินซื้อเพิ่นซั่นเด้ เพิ่นว่าสิขายหม่องนี้พี่น้องครับนี่หม่องปลามันนี่ พื้นที่ประมาณสี่หาไร่ นะครับประมาณสี่หาไร่ครับพี่น้องนี่สุดสวนยางพุ่นครับ คันแม่นได้หม่องนี้เนาะ ได้หม่องนี้เฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นสำนักงานหรือว่าเฮ็ดเป็นโดม น้อยๆนะครับพี่น้องเฮา คันแม่นมีเงินเนาะเว้าถึงว่าคันแม่นมีเงินสนอกว่าพี่น้อง นะครับเฮ็ดเป็นโดมเฮ็ดเป็นสำนักงานหม่องนี้คันขุดมันออกแล้วมันก็สิเปลี่ยนเติดๆบ้านเฮาก็เฮ็ดกำแพงอ้อม เฮ็ดกำแพงอ้อมแล้วเฮ็ดโดมอยู่นี่สิบ่ได้รบกวนไทบ้านเลยเฮาสิไปเฮ็ดอยู่แจพูนนะครับพี่น้อง หม้อไฟจานร้อยก็มีแล้วอยู่เสานี่นะครับลากไปได้นะครับพูน คันแม่นสมมุติว่ามีเงินเนาะได้แต่นอนคิดละฝันไว้สักวันสนอกฝันเอาก่อนนะนะพี่น้อง นะครับเนี่ย คือมันสิประมาณ ให้มันสำปะหลังตัวนี้สิประมาณห้าห้าห้าไร่ นะครับเนี่ย คันแม่นขุดมันออกมันก็สิเปลี่ยนเตือนเท่ากับเอาดินมาลง เอาดินมาลงแล้วก็เฮ็ดเป็นโดม นะครับตั้งเป็น ทีมงานเฮายามไร่สดไร่หยังก็มาพี่ นะครับหรือว่าเอาไว้รับงานยามเบิดโควิดแล้ว นะครับบ่มีโควิดแล้วเฮารับงานเฮาก็สามารถตั้งตรงนี้เป็น อ่าสำนักงานเฮาได้นะครับพี่น้อง ทีมงานหมอลองหมอลำก็เข้ามาง่ายครับเนี่ย เส้นนี้ก็ติดถนนใหญ่นะครับเนี่ย มองร้านค้ามองบ้านอ้ายจัดร้อยนะครับนั่น นะครับติดถนนใหญ่เส้นไปมุกดาหารเส้นไปอำนาจเจริญนะครับเส้นนี้นะครับ ก็ไม่มีเงินเนาะว่าถึงว่าเพิ่นเพิ่นก็มาถามอยู่ดอก เพิ่นว่าอยากขายที่หมองนี่ล่ะนะครับ มองตรงข้ามกับจานร้อยนี่ล่ะเพิ่นว่า นะครับแต่ราคาสูงแฮงก็เลยว่าโอ้ แม่นต่ำกว่านี้ก็บ่มีเงินซื้อเด้อสะดอกแต่ว่าก็ได้แต่ฝันไว้ซะก่อนนั่นล่ะสิบ่มีบุญวาสนาถือเลขถือเบอร์นำเพิ่นได้บ่สะดอกพี่น้องเอ้ยพอได้ เฮ็ด เป็นอิหยังเป็นหลักเป็นการในจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าอยู่จังซี่ เฮ็ดจังซี่มันก็พอได้อยู่ดอกเพียงแต่ว่า มันก็ซ้ำ มาตรฐานบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ล่ะนะครับเล็กๆน้อยๆ นะครับยาม ไล่สดไล่หยังก็พอได้อยู่ แต่ว่าการสิเฮ็ดยิ่งใหญ่มันบ่ได้นะครับพี่น้องเพราะว่าเนื่องจากว่า นะครับสถานที่มันก็จังซี่เสียงมันก็ออก นะครับมันก็สิรบกวนไทบ้านเพราะว่าเมื่อคืนก็ไล่สดแต่มอนิเตอร์นะครับ ไล่สดก็เฮาก็เฮ็ดเดึกบ่ได้เนาะบ้านนอกบ้านนาเฮา สามสี่ทุ่มนะครับบ่เกินนี้ก็คือได้เช้าแล้วนะครับสามทุ่มโดยประมาณนะพี่น้องอ่า นี่ก็เลยว่าเอา ถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งยามมื้อเช้าก่อนนะครับบรรยากาศบริเวณบ้านจันร้อยนี่ล่ะนะครับพอดีคือพ่อว่าเพิ่นสิขายที่ให้ฟังตรงข้ามนะพี่น้อง นะครับเนี่ยพูนสุดพูนปลามันพูนสุดพูนมาพี่ถ้าหลังก็สุดปลายางพูนครับพี่น้องหาไร นะครับ เพิ่นว่าอยากขายนะครับ ก็เลยว่าโอ้ยคันมีเงินก็อยากได้อยู่นั่นแล้วนะครับ คันแม่นมีเงินเฮ็ดโดมนี่สบายเลยพี่น้องหมองนี้นะครับเฮ็ดเป็นโดมเฮ็ดเป็นสำนักงาน นะครับ เอาไว้ไล่สดหรือเอาไว้เป็นสำนักงานให้ทีมงานหมอลำเฮาแวะเวียนเข้ามายามมีงานมีการกะ นะครับสิได้ มาตุ่มมาโฮมกันอยู่พี่นะครับ อันนี้คือความคิดและก็ความฝันเนาะพี่น้องเนาะเอาบ่ว่ากัน ทุกคนต้องมีความฝัน นะครับเทื่อถือเลขถือเบอร์น้ำเพิ่นลอตเตอรี่ น้ำเพิ่นเฮ็ดจังไดสิบ่ได้อยู่ติซะได้ <laughs> ฝันไว้ดีกว่าบ่ได้ฝันพี่น้องครับฝันเอาก็ดีกว่าบ่ได้ฝันเพิ่นว่าเนาะเอา โอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี้ล่ะครับเดี๋ยวจังไหนมื้อแลง นะครับอาจารย์หลอยก็สิลงคลิปสู่เบิ่งเรื่อยๆนะครับกับบรรยากาศ นะครับ อยู่บ้านอาจารย์หลอยนะครับพี่น้องช่วงนี้ก็ สิเฮ็ดไลฟ์สดนี่ล่ะสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ อี พี ที่สองก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อวันเสาร์ ยี่สิบสอง นี้นะครับฝากพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับติดตามคือเก่าคือเดิมให้กำลังแรงใจกันคือเก่าคือเดิมพี่น้อง ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างคืออาจารย์หลอย ว่านั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายหมดนะครับพี่น้องครับก็ฝากพี่น้องเฮาเบิ่งแย่งกันนี่แหละ นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งแย่งกันก็อบอุ่นกันนะครับ เพราะว่าทีมงาน มาหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีค่าใช้จ่ายเบิดพี่น้องก็เฮ็ดหยังก็ดีเนาะคือว่านั่นละอันนี้ถือเป็นว่าเข้าใจกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับผมสวัสดียามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย